คนที่มีรายได้หลักล้านบาทจะมาแบ่งปันประสบการณ์ สบายดีนะทุกคนเนาะ ພົບກັນມື້ນີ້ກໍຄືຈະເປັນອີກມື້ໜຶ່ງທີ່ສຸດພິເສດເລີຍເນາະ ຄັນວ່າຄົນที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์ມື້ນີ້ນີ້ກໍຄືຈະເປັນ ຄັນວ່າເປັນอดีตพ่อค้าเนาะ ขายเครื่องมือสองตามตลาดนัด แล้วเพิ่นไปเห็นโอกาสหยังเนาะ ไปเห็นช่องทางหยังเนาะ ที่เฮ็ดให้เพิ่นสามารถมีรายได้ ปัจจุบันนะ มีรายได้เนาะ เดือนหนึ่ง 1,500,000 บาทต่อเดือนเนาะ ซึ่งมีรายได้ติดต่อกันเนาะ 36 เดือนละเนาะ บ่ต่ำกว่า 1,500,000 บาททุกเดือน เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะ เพิ่นสิมาแบ่งปัน ซึ่งมื้อแลงนี้แหละเนาะ มื้อนี้วันที่ 20 เนาะ วันที่ 20 เนาะ วันที่ 20 เดือน 7 2023 เนาะ เพิ่นจะมาแบ่งปันในห้องรายงานแคมป์ตอนเวลา 8 โมงแลงเนาะ หรือว่า 2 ทุ่มนั่นเอง ถ้าใผอยากฮู้เคล็ดลับ ถ้าใผอยากฮู้วิธีการสร้างเงินล้านได้เนาะ ภายในเวลาระยะสั้นๆ เวลาเนาะ คือว่าบ่เกิน 2 ปี หรือบ่เกิน 5 ปีแน่นอนเนาะ คือว่าถ้าเฮาเมื่อยแล้วเฮาคุ้มเนาะ ใช้เวลา 2 ปี 3 ปี หรือบ่เกิน 5 ปี แล้วเฮาสามารถมีรายได้หลักล้านบาทต่อเดือนนี่ ทุกคนว่าโอเคบ่ ทุกคนว่าคุ้มบ่ ถ้าทุกคนว่ามันโอเคแล้วมันคุ้มเนาะ เฮาพร้อมที่จะเมื่อยไปกับมันบ่ เฮาพร้อมที่จะสู้ไปกับนำกันบ่ ถ้าเฮาอยากได้ประสบการณ์เนาะ ในการเฮ็ดธุรกิจ หรือว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะ เปลี่ยนจากคนธรรมดาเนาะ คนที่เป็นพ่อค้า แล้วกลายมาเป็นนักธุรกิจเนาะ ระดับหลักล้านบาททุกเดือนเนาะ ก็อันนี้กำไรเน้นๆ เนาะ บ่ได้หมายถึงต้นทุนเนาะ กำไรเน้นๆ เนาะ เดือนหนึ่งบ่ต่ำกว่า 1,500,000 บาทต่อเดือนเนาะ ถ้าใผอยากฮู้เคล็ดลับเนาะ เจอกันมื้อแลงเวลา 2 ทุ่ม ห้องรายงานแคมป์เนาะ ถ้าใผได้เบิ่งวิดีโอนี้ อยากฮู้ว่าสิเข้าจั่งใด สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ติดต่อหาคนที่ส่งวิดีโอนี้ให้เบิ่งเนาะ แล้วเจอกันที่จุดสูงสุดของความสำเร็จ